เอานะครับทุกคนครับทุกคนเงียบไว้นะครับในวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นซ่อนแอบนะครับผมตัวเล็กเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะฮะผมไปทำการใช้ X-ray นะครับในการเล่นซ่อนแอบนะครับผมนะซึ่งเรา X-ray นี้นะครับสามารถมองทะลุได้ทุกอย่างเลยนะครับผมเห็นไอ้ปื้มไปแอบไหมเหมือนปื้มจะแอบนะครับแต่ปื้มก็แอบไม่ได้นะครับ <laughs> นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะฆ่าได้กี่คนนะครับ ไปดูเลยท่านผู้ชมฝากกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ด้วยนะสำหรับความเร็วในครั้งนี้เจอนะผม เอานะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผม
อุ้ย
ใครโดนเตะข้าวอ่ะไอ้เหี้ยเอานะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมสองไทม์นะครับผมในวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมของ
โอ้ โห
Minecraft อีกแล้วหนึ่งอีกแล้วนะครับผมไม่
ใช่แล้วครับผม
Minecraft ในวันนี้มาอยู่ในซ่อนแอบตัวเล็กนะครับผม
เออ
เย้
เออ
โอเคครับผมนะซึ่งแน่นอนครับว่ากฎกติกาเหมือนเดิมนะครับผมมีเวลาให้คุณแอบอยู่ทั้งหมด
เอ้ย
เออ
4 นาทีนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคนแรกใครเป็นคนหานะครับเอ้ยไม่ต้องคนแรกดีกว่า
เจ้ย
พี่เดี๋ยวผมหาคนแรกดีกว่า
นะ ใคร
ผมอยากเป็นคนหาผมไม่ได้ตรวจแบบนี้มาก่อนนะแต่ผมอยากเป็นคนหา
อ๋ออยากเป็นคนหาโอเค
พร้อมยังพี่พร้อมยังพร้อมยัง
เอ้ยต้องอย่างนี้ดิวะมีสปิริต
พร้อมยัง
ลูกผู้ชายว่ะ
เออพร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมวิ่งนะผมให้ผมต่อให้เลย60 วิเลยพี่
ว่อนจะหาพวกพี่เจอเหรอ
เอานะ3 2 1
โอ้โห
ว่อนว่อนมึงหากูเจอปะ
อะไรเพื่อน เจอดิ
โอ้โห
อยู่ไหนอะ
ฮะ
ไปละ งั้น
เย็นเย็นเย็นนะเย็นเย็นเย็นนะเพื่อน
ไอ้ว่อนว่อนว่อน
ได้พี่ได้เดี๋ยวพี่คอยดู
มันไส้
เงี้ยเงี้ยมันจะยากอะไรวะพี่
เฮ้ยพี่ อีก
ปีนี้ปีของผม
ผมต่อให้ผมให้พี่แอบ45
เจ้ย
วิเลยนะเว้ยเหลือ
โอ้โหเอาทำไมรถอ่ะ
20 วิไปพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวหาทางขึ้นชั้นสองไม่เจอ
ทำไมรถ
แต่ห้ามออกนอกตึกนะครับห้ามออกนอกตึกนะครับผม
เออ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกครับพูด
ออกนอกตึกเดี๋ยวเหลี่ยมเหมือนคุณเอกอะนะ HBX เนี่ยโคตรเหลี่ยมเลย
ไม่ เอ้ย
กี่วิครับเหลือกี่วิ
เอ้ยทุบแมปได้ปะ
หมดแล้วครับผม มาพร้อมยังพี่เดี๋ยวผมจะทำการ speed นะ3 2 1 speed
ได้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 
ไปครับผม speed ครับ speed ครับ
เชี่ย ที่หลบกู
speed ไปดิครับ speed ไปดิครับ
เออจริงๆน่าจะให้เห็นชื่อฆาตกรนะเป็นอะไรที่ดีมาก
มันผมเปลี่ยนไม่เป็นอะผมขอโทษแล้วกันนะ
เอ้ยจ้าจ้าไอ้เหี้ยกู
จีบกูตกใจหมดไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วที่ต้องมาแอบอยู่นี่ว่าแล้ว
ทำไมวะไอ้ปื้มเป็นไรวะเพื่อน
กูจะเอ๋คนบางคนด้วย
จะเอกใครวะ
ไม่
แอบเลยได้อีกวะเนี่ย
กูคิดไว้แล้วว่าจะแอบอยู่นี่กระโดดเข้ามาแม่ง
ใครปื้มไม่เห็นหรอกไม่มีใครทั้งนั้น
คิดว่าใครคิดว่าใครแอบไว้นี่คิดว่าใครแอบไว้นี่ปื้มคิดว่าใคร
ดอนละดอนละ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่เจอหรอกมันไม่เจอหรอก
อุ้ย
ไม่เจอไม่เจอ
ชิบหายกดนี่ผิดเอาใหม่ครับผมท่านผู้ชมฮะ
ไอ้ปื้มเนียนก่อนวะ
ไอ้ปื้มเนียนเหรอ
ไอ้ปื้มอยู่กับพี่อ่ะ
ไหนกันวะทุกคน
ไอ้พี่บอกว่าดี
อยู่ไหนกันวะทุก
เฮ้ยพี่
มอนไปไหนอะมอนไปไหนอะมอนไปไหนอะ
คน ทุกคนอยู่ไหนกันนะทุกคน พี่ผมหาคนอื่นไม่เจอเลยพี่
เออ
เบื่อตัวแอบว่ะซ่อนแอบก็ชนะ
เออ เดี๋ยว
ได้ยินเสียงแล้ว
มา
อยู่ไหนกันนะทุกคนโอ
เฮ้ย
้ ยพี่บอสดุยังวะพี่บอส
ของจริงว่ะของจริงว่ะคนนี้
พี่บอสดูอย่างเงี้ยพี่บอสระวังโดนผมเล่นนะพี่
โห
เย้ย
อัจฉริยะ
รู้สึกว่าตรงนี้มันเนียนแล้วนะเว้ยมันยังไม่เนียนอีกเหรอปื้ม
จะว่าอาจารยะ ชาริยะครับ
พี่บอสอยู่ไหนวะ
ไม่ ผมว่าพวกเราเนียนแล้ว
พี่เนีย
<laughs>
<laughs> คนนี้เนียนกว่า
นกว่า พี่เนียนกว่า
อัจฉริยะ
บอสอยู่ไหนวะ เชี่ย
รู้จัก
เอ้ยบอก ก็รู้ดิ
พี่เหลี่ยมซิกเนาะ
เหลี่ยมซิกด้วยนะเหลือ2 นาที 12 วิพี่2
<laughs>
นาที 12 วิ
เอาว่ะ
ต้องเปิดเพลงอะไรบอลฟัง
ไอ้จริงจังจังจังจริง
จะได้เดือดสีแม่ชอบ
เย้ เพลงส้นตีน
สีเราเมียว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 
นี่
ทำไมอ่ะ
โอ้โหจริงอยู่
ใช่เหรอ
บอกแล้วว่าอัจฉริยะ
ลึกมากเอออยู่โคตรลึกอ่ะ
มิดเลยเหรอโอ้ยมิดดามเลยเหรอพี่
รู้จักเปล่าบอสมิดแดม
เออโอ้ยดาว
โบทมิดดาม
คุณไม่ยอมแพ้ผมแล้วล่ะ
ใช่ นี่เฮ้ยโอ้มันเห็นว่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
เป็นได้ไงอ่ะ
ชิวพี่คือแบบ
โอ้โห มันรู้ได้ไงอ่ะ
โผแล้วโผแล้วโผแล้ว
ปกติอะพี่ชอบแอบที่มันเป็นแบบอยู่ตรงใกล้ๆฆาตกรอะไอ้พวกเนี้ยมันต้องมีคนหนึ่งอะที่ชอบแอบใกล้ฆาตกรอะ
เย้ย
แอบได้ไงอ่ะคุณรู้ได้ไงเนี่ย
มันเป็นเรื่องปกติ
เฮ้ยคุณโปปะเนี่ย
มันเป็นเรื่องปกติคุณ
โปแล้วโปแล้วโปแล้วไม่เอาไม่คุยไม่เอา
โปรอะไรโปรอะไรโปรอะไรผมให้ผมหาอีกรอบไหมให้ผมหาอีกรอบไหม
โปแล้วโปแล้ว
เอาวะล่ะเอาวะล่ะ
มาดิมาดิ
เอ
มาดิ
เย
อเอาว่ะเอาว่ะอ่ะครั้งนี้พี่แอบจริงๆจังๆแล้วไม่
้ เออ
กวนตีนแล้วเออ
เออ
คือตะกี้น้ำจิ้ม
พร้อมยังพร้อมยัง
เออ
พร้อมยังพร้อมยัง
เอา
พอแล้วพอแล้ว
หนึ่งเอฟเฟกต์เคลียร์ก่อนเอฟเฟกต์เคลียร์ก่อนเอฟเฟกต์เคลียร์ก่อนนะ
พอแล้ว เออไอ้มอนรอบสองสุดยอดเลยทุกคน
เอ
ตะกี้มันน้ำจิ้มมอน
อ เมื่อกี้มันน้ำจิ้มเลยนะโอ้โห
จริง
สุดยอดเลยเพื่อน
เออ
อยากโดนคนแรกด้วยซ้ำมาบอก
เย็นเลย
ไอ้มอนมันอยาก show off อะไรวะ
เร็ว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 
โอ้
พี่เบม
เฟม
เอ้ย
ไปไหน
ไหนอีกวะ
ไอ้เหี้ย
พี่มันกดเอ็ม พี่บด
เฮ้ยใครทุบบล็อก
บีบี
ได้ยินเสียงเว้ย
ไม่มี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 หูฟาดเปล่า
ไหนมีสีเปล่า
เออ
เออ
ได้ยินเสียงใครทุบบล็อกวะพี่เคยได้ยินเสียง
เฮ้ยเฟรมเอล
เฮ้ย
เฟรมมึงขึ้นไปดิ
แป๊บหนึ่ง
มึงขึ้นไปเฟรม
เฮ้ยไม่ขึ้นพี่ผมอยู่ข้างล่าง
ทำไม ไม่พี่ผมมีคำถาม มีเสียงทุบบล็อกอยู่ใกล้ผมทำไมดินตรงนี้มันถึงไม่เป็นหญ้า
ปล่อยลูกกูไปลูกกูไม่ได้ปล่อยลูกกูไป
โอ้โหไปคู่เลยหายละ
ไอ้เหี้ยนี่อีกคนอีกตัวนึงอยู่นี่มันอะ
อ้าวมันล่วงเอามันขึ้นมาไม่ได้มันขึ้นมาไม่ได้
พี่เบมหนีไป
ลบ เฮ้ย game mode 3ทุกคนพวกคุณ game mode 3ไปพวกคุณ game mode 3ไปไอ้พวกขี้โกงไอ้พวกขี้โกง
โอ้โห
game mode 3ไปพวกขี้โกงนะ
เนี่ย
พี่
เฮ้ยทำไมไปหมดเลยอ่ะ โอ้โห
ขึ้นไปไว้บล็อกนึงอ่ะ
โอ
มึงจะ
้
ไม่รู้จะแอบไหนแล้วเนี่ย
เมื่อกี้พี่เพิ่งแบบหัวใจเต้นเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยคือจู่ๆแม่งมีคนทุบบล็อกอะเสียงมันก็ป๊ะป๊ะ
แรกแรกไม่มีแล้วแรกไม่มีแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยม ไอ้ปื้มเหลี่ยมอะปื้ม
เฮ้ยมันขึ้น
เฮ้ยมันขึ้นนั่นได้ไงมันขึ้นลิฟต์ได้มันมีลิฟต์ส่วนบุคคลอยู่
อ๋อ พี่เฟรมไม่ได้อยู่ที่เดิม
พี่เฟรมอยู่ที่
จริง
เอ้ยมึงจะพูดอย่างนี้ดิเดี๋ยวมันเจอพี่โอ้โห
เดิมป่าวะ พี่เฟรมอยู่ไหนวะ
เออมันเจอพี่
เออ
<laughs>
พี่เฟรมมันจะแอบ
พี่เฟรมเขาอยู่ที่ลับ
พี่เฟรมเขาจะแอบอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้เฟรมแอบใต้ดินกับพวกพี่เมื่อกี้
เออ
เอาดีใช่
เอ้ยพี่อย่าพูดอย่างนี้ดิ
ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวมันรู้
โหพี่เฟรมชอบแอบใต้ดินเหรอวะ
เอ้ย
มันอยู่คนละบล็อก
ฮะ
พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
มันอยู่คนละบล็อกพวกพี่เมื่อกี้
มึงนะลืมใส่เอฟเฟกต์ตัวเองผมลดที่เหลือสักผมเหลือลดเหลือ150วิแล้วกันนะ
เอ้ยเอาว่ะ เฮ้ย110 วิเลยเหรอ
นะฮะได้ปกติมา240ไง
อ๋อโอเค
โอ้โห
จริงๆมันน่าจะลดเหลือ100 วิแล้วพี่บ้าน
โอ้โห คำพูดคำจานะพี่
โอ้โห
พี่พูดจาอย่างนี้พี่ระวังตัวไว้แล้วกันนะ
ม่อนพูดแบบหาคนคนเดียวมันยากอะม่อนสำหรับม่อนน่ะเหรอ
เชดเด้
เออ
ทำไมพี่
โอ้เนียนจังเลย
ทำไมตานี้พี่ดูแบบดูโหดจังวะฮะ
โอ้โหดจัดอะบอกได้เลยม่อนเจอพี่นี่แบบม่อนเก่งอะม่อนเก่งเลยไป
เฟรมขุดอีกบล็อกหนึ่งเฟรมขุดอีกบล็อกหนึ่ง
ได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้คุณลงไปอยู่
เยอะเด้เยอะเด้มีการขุดบล็อกด้วยว่ะมีการขุดบล็อกด้วยว่ะ
เออ
มีการขุดบล็อกด้วยว่ะเฮ้ย
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
ทำไม มันดูเหลี่ยมจังวะ
ดูมอสให้ไอ้มอนอยู่ชั้นหนึ่งมอนอยู่ชั้นหนึ่งเฟรมอยู่ก่อนอยู่ก่อน
ได้ได้ได้ไม่ต้องห่วงผมอยู่ชั้นสองชิวๆ
ชิวๆด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงชิวๆเลยชิวๆเออผมขุดขึ้นชั้นสองอ่ะ
ชิวๆด้วยเหรอโอ้โหขุดพ่อมันขึ้นชั้นสองได้
<laughs>
เพราะผมว่าคนเหลี่ยมสุดน่าจะพี่เฟรมแล้ววะ
เฮ้ยไปบี
ขนาดนี้นะพี่เฟรมน่าจะเหลี่ยมละพี่เฟรมน่าจะเหลี่ยมละ แม
ติดนิดติดนิดติดนิดติด
่
โอ้หนึ่งนาที
ม่อนถ้านายจะยอมแพ้นายก็ยอมได้นะม่อน
ก็หาไม่เจอหรอก
มันจะไม่สายเกินไปเว้ย
เออ
เชเด้
อะ
เอาดี
ต้องให้เฉลยไปต้องให้แบบวิ่งออกไปใช่ไหม
โอ้โหพี่เฟรมใบ้ให้หน่อยดิพี่เฟรมใบ้ให้หน่อยดิพี่เฟรมใบ้ให้หน่อยดิ
โอ้โห โอ้โหอยู่ชั้นหนึ่งอะ
เชเด้ชั้นหนึ่งด้วย
เออข้างนอกด้วย
ฮะ
มีใบให้เปล่ามีใบให้เปล่า
ข้างนอกเอาดี
หยอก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 
ข้างนอกข้างนอก
ข้างในข้างในข้างในชั้นหนึ่งอะแหละ
ข้างนอกนี่พี่เหลี่ยมเลยนะพี่ข้างนอก
เออ
โห โห
เดี๋ยววะ
ชั้นหนึ่งอะชั้นหนึ่งอะเออตรงที่มีที่นั่งเยอะๆอะ อ่ะใครเนี่ยแหละอ่ะวิ่งถึงยังวิ่งถึงยัง
ที่มี ที่นั่งเยอะๆเหรอ
Hotel
เออ
มึงใบขนาดนี้มันยังไม่เจอเลยมึงคิดดูแล้วกัน
12
โอ้โหเกินไปอ่ะบางที
เชียเต้อีก35วิ20วิอ่ะอีก15วิ25วิ
โอ้ชิวๆอะครับชิวๆอะ เกินไปอะจริง
เชื่อว่า
บอน
ผมว่าผมยอมแพ้ว่ะ
เมื่ อกี้มึงเริ่มเปิดประตูท้ายไหมเหรอ
อ่ะ อันเนี้ยนะ
ห้องนั้นถูกแล้วอะห้องที่แล้วถูกแล้วตอนเริ่มเปิดประตูท้าย
เอาดี
เออมันอยู่ประตูท้าย
อีก6วิ5 4 3 2 1
ไม่เชื่อมึงรีวิวดูมัน
ๆโอ้โหโจชิวๆอะครับ
มึงลองรีวิวดูเฟรม
โอ
ชิวๆอะครับ
้
ชิวๆอะครับ
เอ้า
มันเปิดมาห้ามันเปิดมาทุกประตูแล้วเรายกเว้นประตูท้าย
ชิวๆอะครับ โอ
ไอ้เห้ี้ย
เนี่ยนี่แหละโอ้โห
โอ้ยยอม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 ให้ยอมให้
โอ้ห้องสุดท้ายพอดีเลยอะดูดิ
ไอ้เหี้ยเหมือน Dead by Daylight เลยป่ะที่แบบเปิดมาทุกประตูอะเปิดทุกตู้ไว้ตู้สุดท้ายอะ โคตรระทึกขวัญ
เฮ้ยอะไรอะครับโอ้อะไรอะโอ้โห
ขอโทษขอโทษผมอ่อนให้ผมอ่อนให้นะ ผมอ่อนให้ผมอ่อนให้แม่
ขี่โม่อีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะใครขุดเลยจะดีวะเนี่ย
ผมอ่อนให้แล้วกันพี่นะ3
ได้
2 1ไปเอฟเฟกต์มาแล้วพี่ไป
เกินไปอ่ะโอ้โห มืดตึ๊บ
อ่อนให้พี่อ่อนให้พี่พี่เฟรม
ชิวชิวครับชิว
เอฟเฟกต์หมดบอกผมนะอย่าเพิ่งเดินนะ
ได้ ดูยังไงวะเนี่ย
อ่อน อ่อนให้พี่เฟรมหน่อยนะครับน้องๆ
โอเค 17 วิเอ้ยอ่อนให้ว่ะ
อ่อนให้พี่เฟรมหน่อยนะครับ
อยากเห็นจริงๆคนอ่อนให้เนี่ย
อ่อนให้พี่เฟรมหน่อยนะครับน้องๆพี่ก็ไม่อยากทำร้ายกับคนแบบไม่มีทางสู้นะฮะน้องๆ
เอ้ยน้องๆว่ะ คนไม่มีทางสู้เอ้ยพี่มีทางสู้เสมอ
ใส่พี่อ่อนให้แล้วกัน
โอเค
เร็วๆไปแล้ว
ให้แล้วพี่ให้แล้วให้แล้ว
เราต้องตรวจแถวนี้ก่อน ตรวจแถวนี้ก่อน
เท่าไหนพี่เท่าไหนเท่าไหน
ไปแถวบ้านเดี๋ยวแหละ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไหร่จะโดนสักที
เชดเด
เอออยากเห็น
เชดเดไอ้นี่มันห้าวไอ้ปื้มมันห้าวอ่ะเฮ้ย
มันอยากได้อยากโดนว่ะ
ก็มาดิครับเอ้ย
อยากโดนนะอยากโดนดาบ
โอ้พี่เฟรมจะเดินไกลไปทำไมก็รู้ว่าผมอยู่ข้างๆพี่
อยู่ข้างหน้าใจเย็นยังไม่เดินคืออ่อนให้ก่อนกัน1
เออ
นาที เฮ้ยเจอใครก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เจอใครก็ไม่รู้
ย มีประตูอัดหน้ามีประตูอัดหน้าโอ้ย
ปิดทำไม ทำไมปิดทำไมตูดไหม เอ้ยเฮ้ยมันเป็นเปิดได้เอาเปิดได้
โอ้ย
โอ้ยกูเปิดไม่ได้
โอ้
เฮ้ย
ย
อ้าวอ้าวตายหนึ่งก็ปุ๊บ
เอาผมยังไม่อ่านที่แอบเลยวิ่งเลย
โอ้โห มีคนแบบนี้ไปแล้ว
พี่บอสพี่ว่าไอ้เฮียนั่นมันโง่วะพี่
โง่
ทำไมอ่ะ
พี่มึงเขาโง่มากพี่
มาก
ไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนเลย พี่บอสแม่งยืนเป็นหุ่นไล่กาเลยตอนนี้
ใช่เหรอ ง่ายขนาดนี้เลย
โคตรง่ายอ่ะโอ้มึงติดชั้นสองอีกไอ้เหี้ย
เออกูยังอยู่ชั้น2จะแดกกูหาทางลงไม่ได้
อันนี้พี่เห็นนี่ไหมพี่เห็นพี่เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้โหผมนี่จุบพื้นรอเลยครับ
มันก็หายากอยู่แล้วเนี่ย มันก็หายากแล้วเนี่ย
พี่ ยังอีกยังอีก
อะไร อะไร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 
ไอ้มอนไอ้สัตว์นี่
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยเพื่อนเขาหาเขาเจอเองใช่ป่ะ
เดี๋ยว
ยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แ
ไอ้เหี้ย
พี่บอสพี่บอสพี่บอสโอ
ไอ้เหี้ยนี่ตอบ
้ โอ้ยเหลือ19 วิ โอ้โหดูดิ เขาขุดมาหมดกระถางเลยว่ะ
ไม่กูแอบจนกูเบื่อว่าถ่ายมอนเนี่ย
เอ
แอบยังเบื่อ
ถ้าหมดแล้วก็คือเริ่มเลยใช่ไหม
อหมดแล้วก็คือเริ่มเลยแต่ว่าแป๊บนึงหมดแล้วอย่าเพิ่งเริ่มนะหมดแล้วบอกว่าก่อนคุณจะใส่เอฟเฟกต์เลย
ใช่
จะนับนาที
โอเค
แต่คิดว่า
วันนี้นะครับผมจะมาสอนหลักการการตกไก่นะครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับผม
เรามาดูนะครับว่า
ไอ้ปื้มเดินไปไหนปื้มเดินผ่านพี่ทำไมวะเหยียบพี่ทำไม
เราต้องดูวิธีการนะครับเพราะว่า
โอ้ปื้ม เนี่ยเขายังติดอยู่ข้างหน้าอยู่เลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วเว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 ้ยเฮ้ยแอบที่เดิมดีแล้ว
เออ
แต่ว่าพี่ปื้มไปไหนปื้มไปไหน
ไอ้ปื้มขึ้นชั้นสองไปแล้วปื้มขึ้นชั้นสองไปแล้ว
ไม่พี่ปื้มยังไม่ขึ้นชั้นสองปื้มยังไม่ขึ้นชั้นสอง
เอาเหรอ
ไอ้ปื้
ที่มึงหล่น
มวิ่งบอลอยู่ปื้มวิ่งบอลอยู่ปื้มวิ่งบอลอยู่
แต่กูสบายใจว่ะมีคนออกจากข้างหน้าบ้านไปแล้วอ่ะกูสบายใจกู
เออ โอ้ชิวๆอะครับ
ต่อเดี๋ยว
เออเนาะพี่เนาะสบายเนาะพี่
โอ้มันคือยากแต่ว่าบัดพอเล่นเองเนี่ย
โอ้ชิวๆอะครับชิวๆอะ
<laughs>
อยู่ไหนวะ
น่าเบื่อจังเว้ย
ไม่เจอหรอกเว้ยถ้าตาไม่ดีก็ไม่เจอหรอก
ไอ้เปิ้ มวิ่งวน
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอ่ะไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ปื้มวิ่งอยู่แถวประตูทางเข้าพี่ปื้มแบบยังวิ่งอยู่เลยพี่
ใช่เหรอ
เออเนี่ยปื้มวิ่งไปหาประตูเพื่อวิ่งไปประตูทางเข้าแล้วพี่ผมอยู่ชั้นสี่ดีกว่าพี่อะ
เฮ้ย
อยู่ชั้นสามอ่ะ
ได้แค่ชั้นสองไม่เหรอ
ต้องอยู่ชั้นสองกันแหละ
ไปปั่นมันเดี๋ยวมันหาทางขึ้นไม่ได้
<laughs> ไอ้ พี่แบบอยู่
กูไม่ให้นะกูอยู่ห้องเดียวที่เฟรมเคยอยู่อ่ะเราไม่บอกห้องไหน
โอเคพี่เฮ้ยเดี๋ยว
เจอแล้ววะเจอแล้ววะ
อยู่ไหนวะ
โอ้
เอออุ้ย
นี่พี่อุตส่าห์ไม่แอบ ตรง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่บอลแม่งเหลี่ยมกู
อ้าว
เอาแล้วโอ้ม่อนอะไรเนี่ย
พี่บอลแม่งเหลี่ยม
โอ้
เรียกอะไรวะ
รู้ป่ะทำไมพี่บอลเหลี่ยมไอ้เหี้ย
อะไรวะ
แม่งบอกว่าอยู่ห้องเดียวพี่เฟรมเคยอยู่เหี้ยแม่งวิ่งมาห้องเดียวพี่เฟรมเคยอยู่แล้วกูแอบอยู่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยม
เอาแล้ว
อุ้ยทำไมสองคนนี้เนียนจังเลย อยู่แค่คู่เลยเหรอเนี่ย
ว่าไงพี่
โอ้อับแดดเพลินแล้วเนี่ย
เอาปวดหัวเพลงนี้มา
ที่เดือสีมาชอบ
ไม่ฉลาดเลยนะปื้มนะแค่นี้หาไม่เจอเหรอวะ ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้พันเอ้ยทีมึงยังเปิดผิดประตูเลย
มันอยู่ไหน มัน
เออ
7
เ
6
โอ
5
มียว
้อะไรอะเฮ้ยอะไรอะหาไม่เจอเหรอ
3
เมียวเมียวเมียว
เนี่ย
2 1
ลาดีตาเดตาบะเจได้เดนาเมียวเมียวเมีย
อยู่ไหนอ่ะ
หมดเวลาแล้วปื้มหมดเวลาแล้วปื้ม
วเมียว
โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วแรกแรกเพลงอยู่คนเดียวเว้ยมันไม่เนียนเว้ยพี่เลยไปแอบด้วยจะได้ปิดไงได้เนียนทั้งคู่
เออ
เออ
ก็เตียน
เหี้ยผมว่าผมเดินผ่านตรงนี้เยอะอยู่นะเหี้ย
เดี๋ยวผ่านสามรอบอ่ะ
กูไปเหยียบหลายรอบด้วย
กูแบบเว็บไอ้สัส
นะ
ปกติพี่บอสเขาจะดูเก่งแต่ครั้งเนี้ยแต่ครั้งนี้ผมบอกพี่บอ
เออใช่
โอ้โห
สแค่นี้ดีกว่าพี่ ยิ่งสูงอ่ะยิ่งล้มเจ็บ
เออ
เอ้ ย
อายกันเนี่ยเจอไอ้ปื้มคนเดียวอะ
เหี้ยน่าเกลียด
ไม่ต้องต่อเหมือนต่อให้มึงไม่ต้อง
3 2 1ไปพี่บอส
ไปแล้ว
วิ่งครับทุกคนวิ่งครับผมพี่บอสผมบอกแล้วไงพี่ยิ่งสูงยิ่งล้มเจ็บ
แหกโคกอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ชิบหายละเอ๊ะไม่มีที่แอบ
เย็ด ไม่หาพ่อกันยี่ปื้มมัน
มึงก็ไปทางนั้นทำไมล่ะไอ้มอนมานี่มอน
ปื้ม เขามาแล้วเพื่อน
มอน
ไม่มีที่ไอพี่ปื้ม
เอ้า ไอ้เหี้ยกูตก
เชื่อกูที่เดิมที่เราเคยอยู่ด้วยกัน
กูอยู่กับ
เชื่อกูเพื่อน
มอนกูกดขี้ขวดไม่ได้ไอ้เหี้ย
ปื้ม
เฮ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยหูฟังระเบิด
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทำไมดูเวลามันไวจังวะ ไม่มีที่แอบเลย
พี่โบ๊ทเสร็จยังอ่ะพี่
อะไร
หงุดหงิดแล้วนะพี่
โอ้มอนเอ้ย
เย้ย
เราก็ลนหากันอยู่สองคนเนี่ยมอนที่เนี่ย
โอ้ ผมขอเลือกจุดที่แบบเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ใหญ่อะความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
มอน
โอ้
มึงได้ยินเสียงวะ
มึงรู้ป่ะมึงวิ่งสลับกับพี่โบ๊ทมากเลยนะเว้ยฟุบฟับฟุบฟับอะ
มึงจะบอกพี่แกดิ
โอ้ยเชี่ยพี่โบ๊ทเจอูไอ้ปื้มแล้วพี่โบ๊ทเจอไอ้ปื้มแล้วพี่โบ๊ทเจอไอ้ปื้มแล้ว
ก ฟังเสียง
ไหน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 
โอ้ยพี่ว้าว
เฮ้ย อย่าปั่นเลยวะขอร้องวะ
ปื้มระวังปื้มข้างหลังมึง
หลังหน้ามึงอะ
<laughs>
ชี
คือแบบมาอย่างเงี้ยครับน้องๆก็รู้แล้วว่าใครชนะนะครับนะพี่ไม่พูด
มาครับมา
เอ้ย
เยอะดีกว่าพี่โบ๊ทเหลือกี่นาทีแล้ว
คือกูหาชั้นล่างไปก็หมดประมาณ1 นาทีแล้วอะ
เหลือกี่นาทีแล้วพี่โบ๊ท
ชั้นล่างเยอะมากอ่ะ
เออ
เอออย่าว่าพี่เขาดี
ไอ้
เยอะไอพี่แอบดีมานานแล้วพี่อยากแบบแอบโง่ๆบ้าง
เหยียด
เฮ้ยไปกูหาที่แอบไม่ทัน
<laughs> แล้วเสียงดวงดีนะลัคกี้แมนชิบหายเลย
คำใบ้มันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย
เฮ้ยบอลแอบที่เดิมบอล
เฮ้ยกูเจอคุณแล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเร็วว่ะเร็วว่ะเร็วว่ะ
ไม่กูลงไม่ได้อาหารกูหมด มอนโกงมอนโกงอาหารกูหมดมอน
โอ้เพื่อหาไปเลยพี่เอาไปเลยทั้งอันเลยพี่วิ่งตามผมไม่ทันแล้วกัน
โอ้โหแล้วกูจะตามมึงทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้อุตส่าห์เจอแล้ว
เฮ้ยมันโกงจังวะเนี่ยบอลโอ้โห
เอ้ยจะโกงต้องโกงให้สุดพี่
เอาสุดๆเลย
โคตรโกงเลยอ่ะมีเวลามาเล่นนี่กับพวกเราทีไรนะเว้ยมันโทษตัวเองว่าในรูปไอ้มอนอ่ะ
โอ้ โอ้
ไม่พี่ครั้งนี้ผมแบบผมแบบถ้าผมอยากจะ ชนะพี่ผมก็ต้องโกงถึงที่สุดว่ะ
เออ
เอ อ
แต่กูเจอมึงถือว่ากูชนะแหละ
เย่
ว้าว
เจอห้องลับมึงกูก็ชนะแล้ว
ไอ้มันตีบล็อกไม่ได้แล้วด้วยว่ะโอ้เซ็งเลย
พี่บอส ตีไม่ได้ละตีไม่ได้ละ
ก็ยังเหลืออีกคนนะครับพี่
เอ้ย
เอ้ย เหลือใครครับคุณปื้ม
โอ้ อยากโดนข้าวเว้ย
พี่บอสเหลือกี่นาทีอะพี่โอ้
เดี๋ยวกูดูดิ
โอ้โห
พี่หาปื้มดิพี่หาปื้มดิ
ไอ้ปื้มก็ยังเนียนอยู่นะครับผมนะ
โอ้ ก็อยู่นะครับผมเออ
เออ
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวห้องนี้กูเคยมาไหมเหรอ
อุ้ย
ไม่ปื้มไอ้ปื้มเพิ่งมาตอนหลังไอ้ปื้มมาตอนหลัง
เขาไปตรวจสอบไอ้ปื้มตอนไหนวะ
เอาเหรอพี่มาพี่ว่าพี่หาไปแล้ว
เออ
ผมเป็นเมาคลีพี่
ไอ้มอนโคตรโกงเลยที่ไปแอบในห้องรูปภาพ
มึงรู้ว่าห้องเฮียนะพี่เฟรมแอบห้องแรกเออพี่เฟรม
ฮะ
แป๊บนึงนะพี่ รูปนี้ก็ตลกอะ
ก็เที่ยเลยสัตว์
มึงดูไหนอะ
ก็เที่ยเลย
ไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย